สวัสดีครับ เอฟ ซี หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับ เอฟ ซี กันคลิปนี้ผมได้นำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา ผมก็ได้นำเลขสูตรการคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่ชุด สี่ตัว สามตัว สองตัวบนและชุดสองร่างให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สอนวิธีการคำนวณหาเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ สี่ ตัว สาม ตัว สอง ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการ รับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง เลขท้ายสี่ตัวครับ เก้า สอง ห้า สอง เก้า สอง ห้า สอง ครับ สามตัวบน สอง ห้า สอง สอง ห้า สอง สอง ห้า สอง ห้า สอง สองตาราง เก้า สอง เก้า สอง นี่เป็นผลงวดล่าสุดนะครับ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ มาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปไปงวดวันที่ ยี่สิบสอง กันสักนิดนะครับ ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง ครับ ที่ผมได้สรุปนะครับ ตัวเลขเด่นจับคู่ชุด สอง ตัวบนล่างไว้นะครับ ในชุด สอง ตัวบน สอง ตัวล่างครับ สอง ตัวล่างก่อนนะครับ ทั้งหมด สิบหก ชุดสรุปชุดเด่น สี่ ครับ สอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า ครับ แต่ผลกันออกก็คือ เป็น เก้าสอง นะครับ เก้าสอง เป็นตัวกลับข้างกันนะครับ ในชุดนี้ครับ และในชุด สอง ตัวบนครับ จากสูตรคำนวณจับคู่ไว้ สิบหก ชุดครับ สิบหก ชุด สิบหก ชุดสรุปดึงเด่นไว้ สี่ ชุด สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ด นะครับ แต่ใน สิบหก ชุดนี้มาเข้าที่ ห้าสอง ครับ ห้าสอง ครับ ไม่ใช่ชุดดึงเด่นครับ ห้าสอง ไม่ใช่ชุดดึงเด่นครับ แต่ชุดดึงเด่นครับ สี่สอง สี่เจ็ด เก้าสอง เก้าเจ็ด เน้น เก้าเจ็ด และ เก้าสอง ครับ แต่ เก้าสอง นี่ไปออก สอง ตัวล่างครับ ไปออก สอง ตัวล่าง นี่คือชุดสรุปดึงเด่นครับ ของงวดวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ และในชุดสรุปนะครับ ในชุดสรุป สอง ตัวบนล่างครับ ในชุด สอง ตัวบน สอง ตัวล่าง ทั้งหมดได้แปดชุดครับ เป็นเลขกับ สอง สี่ สี่ สอง สอง เก้า เก้า สอง เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ก็มาเข้าที่ เก้า สอง สอง ตัวล่างตรงๆครับ ในชุด สอง ตัวล่างตรงๆ นี่คือข้อมูลงวดล่าสุดครับ เอฟ ซี ท่านใดที่โชคดีก็ดีใจด้วยครับ หลังจากที่หลุดมาหลายงวดครับ หลุดมาหลายเลือกมามาที่เข้าเก้ามาเข้าที่ เก้าสอง ชุด สอง ตัวล่างตรงๆครับ ดีใจกับท่านที่มีโชคครับ ส่วนท่านที่มีไม่มีโชคก็ต้องลุ้นกันต่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ มาติดตามกันต่อได้เลยครับ มาดูสูตรการคำนวณครับหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยผมแนะนำเลขท้ายสี่ตัวงวดล่าสุดซึ่งออกเก้าสองห้าสองมาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับหลักพันนะครับ จะมีทั้งหมดสี่สูตรคำนวณนะครับในแต่ละสูตรจะนำหลักพันงวดล่าสุดก็คือเก้ามาคำนวณครับสูตรที่หนึ่ง ได้เก้าเป็นตัวตั้งเก้าได้จากการนำหลักพันคือเก้ามาตั้งครับตั้งเก้าบวกจะได้เก้าเพิ่มไปได้เก้าตัวกันแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต่อไปหลักพันสูตรที่สองครับ ได้เจ็ดเป็นตัวตั้งครับเจ็ดตัวนี้ครับได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดครับคือเก้าครับ ให้บวกตัวเองครับเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดเมื่อได้สิบแปดเอาแปดผลลัพธ์บวกหลักพันคือเก้าครับแปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ดเมื่อได้สิบเจ็ดเอาเจ็ดลงมาตั้งตั้งเจ็ดบวกจากเลขเจ็ดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวไปหลักพันสูตรที่สามครับได้หกเป็นตัวตั้งครับหกนี่ครับได้จากการนำหลักแสนคือเก้าบวกหลักพันคือเก้าครับเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดนำผลลัพธ์คือแปดนะครับบวกหลักพันคือเก้าครับแปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ดบนสิบเจ็ดเอาเจ็ดตัวหลังมาตั้งตั้งเจ็ดนับลดจากเจ็ด หนึ่งแต้มคือหกบวกจะได้หกเพิ่มไปให้เลขเก้าตัวก็แล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ไปหลักพันสูตรที่สี่ครับได้ศูนย์เป็นตัวตั้งครับศูนย์ตัวนี้ครับ ได้จากการนำหลักหน่วยคือสองบวกหลักพันคือเก้าครับสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดตามผลลัพธ์คือหนึ่งตัวหลังครับบวกหลักพันคือเก้าครับหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบเท่ากับสิบเอาศูนย์มาตั้งตั้งศูนย์นะครับแล้วก็บวกจากเลขศูนย์เพิ่มไปให้เลขเก้าตัวเก้าแล้วครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเมื่อครบสี่สูตรคำนวณหลักพันให้นับแต้มจนกันแล้วสี่สูตรนะครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มจนนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ได้หกตัวในหกตัวนี้ครับผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับ ดึงเลขสองดึงเลขสามดึงเลขเจ็ดดึงเลขศูนย์ครับสอง สาม เจ็ด ศูนย์ดึงมาสี่ตัวครับจากหกตัวนะครับเป็นเลขเด่นประจำหลักพันนะครับสอง สาม เจ็ด ศูนย์ครับ มาดูสูตรหลักร้อยต่อครับทั้งหมดสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดล่าสุดคือสองมาคำนวณครับสูตรที่หนึ่งได้สองเป็นตัวตั้งสองตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยคือสองมาตั้งนะครับตั้งสองบวกจากสองเพิ่มไปเลขเก้าตัวนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ไปหลักร้อยสูตรที่สองครับได้เก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ครับได้จากการนำ หลักร้อยงวดล่าสุดคือสองให้บวกหลักร้อยก่อนนั้นนั้นอีกงวดคือแปดครับสอง แปดเท่ากับสิบเท่ากับสิบเอาศูนย์เรามาตั้งตั้งศูนย์นับลดจากศูนย์ หนึ่งแต้มคือเก้าแล้วก็บวกจากเลขเก้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไปหลักร้อยสูตรที่สามครับได้หนึ่งเป็นตัวตั้งครับหนึ่งตัวนี้ครับได้จากการนำหลักพันคือเก้าบวกหลักร้อยคือหนึ่งครับเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดเมื่อได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวมาตั้งตั้งหนึ่งบวกจากเลขหนึ่งเพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าแล้วครับหนึ่ง สอง สามเสียหก เจ็ด แปด เก้าตัวนี้หลักร้อยสูตรที่สี่ครับได้หกเป็นตัวตั้งครับหกตัวนี้ครับได้จากการนำหลักหน่วยบนคือสองบวกหลัก บวกกับหลักร้อยคือสองครับสอง สองเท่ากับสี่นะครับเมื่อได้กับสี่เอาสี่ผลลัพธ์บวกหลักร้อยคือสองครับสี่บวกสองเท่ากับหกเมื่อได้กับหกเอาหกตั้งตั้งหกบวกจากเลขหกเพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าแล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่เมื่อครบสี่สูตรคำนวณหลักร้อยครับให้นับแต้มชนกันสี่สูตรนะครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนในบังคับมีสอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้าครับสอง สาม สี่ หก เจ็ด เก้าได้หกตัวนะครับในหกตัวนี้ครับผมแนะนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลขสองดึงเลขสามดึงเลขเจ็ดดึงเลขเก้า สอง สาม เจ็ด เก้าดึงสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด เก้าเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยนะครับมาดูสูตรหลักสิบครับทั้งหมดสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักสิบงวดล่าสุดก็คือห้ามาคำนวณสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์เป็นตัวตั้งครับศูนย์ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักสิบคือห้าให้บวกตัวเองครับห้าว่าห้ากับสิบครับมากับสิบเอาศูนย์มาตั้งตั้งศูนย์บวกจากเลขศูนย์เพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าหลักครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต่อไปหลักสิบสูตรที่สองครับได้ห้าเป็นตัวตั้งครับห้าตัวนี้ครับได้จากการนำหลักสิบคือห้าให้บวกตัวเองครับห้าบวกห้าก็เท่ากับสิบเท่ากับสิบแล้วนำผลลัพธ์คือศูนย์ตัวหลังครับบวกหลักสิบคือห้าครับศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า เมื่อได้กับห้าเอาห้าตัวลงมาตั้งตั้งห้าแล้วก็บวกจากเลขห้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวก็เลยครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามต่อไปหลักสิบสูตรที่สามครับได้สองเป็นตัวตั้งครับ สองนี้ครับได้จากการนำหลักร้อยคือสองครับบวกหลักสิบคือห้าครับสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดนำผลลัพธ์คือเจ็ดบวกหลักสิบคือห้าครับเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองเมื่อได้สิบสองเอาสองมาตั้งตั้งสองบวกจากเลขสองเพิ่มไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับต่อไปหลักสิบสูตรที่สี่ครับได้หนึ่งเป็นตัวตั้งครับหนึ่งตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยบนคือสองบวกหลักสิบคือห้าครับสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดนำผลลัพธ์คือเจ็ดนะครับบวกหลักสิบคือห้าครับเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองเมื่อได้สิบสองเอาสองมาตั้งตั้งสองแล้วก็บวกจากเลขสองเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เมื่อครบสี่สูตรคำนวณหลักสิบให้นับแต้มชนกันละสี่สูตรครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนในบังคับมีสอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดครับสอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดได้หกตัว ในหกตัวนี้ครับผมเน้นสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลขสองดึงเลขห้าดึงเลขหกดึงเลขเจ็ดครับสอง ห้า หก เจ็ดดึงสี่ตัวครับจากหกตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักสิบครับสอง ห้า หก เจ็ดนะครับมาดูสูตรหลักหน่วยต่อเข้าตัวสี่สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดคือสองมาคำนวณครับสูตรที่หนึ่งได้สี่เป็นตัวตั้งสี่ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยคือสองให้บวกตัวเองครับสอง สองเท่ากับสี่เมื่อได้กับสี่เอาสี่ตั้งตั้งสี่บวกจากเลขสี่เพิ่มไปเลขเก้าตัวก็แล้วครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สองครับสูตรที่สองได้หกเป็นตัวตั้งครับหกตัวนี้ครับได้จากการนำหลักหน่วยคือสองให้บวกกันครับสอง สองเท่ากับสี่นำผลลัพธ์คือสี่บวกหลักหน่วยคือสองครับสี่บวกสองเท่ากับหกเมื่อได้กับหกเอาหกมาตั้งตั้งหกบวกจะได้หกเพิ่มไปเลยเก้าตัวก็แล้วครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สามครับได้ สามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้นะครับได้จากการนำหลักหน่วยและเศษคือสองให้บวกหลักหน่วยก่อนนั้นคือสองครับสอง สองเท่ากับสี่เมื่อได้สี่เอาสี่มาตั้งตั้งสี่นับลดจากสี่ หนึ่งแต้มคือสามบวกจะได้สามเพิ่มไปเลขเก้าตัวก็เลยครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สี่ครับได้เก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขหลักสิบนะครับคือสองคือห้าครับ บวกหลักหน่วยคือสองครับห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดนำผลลัพธ์คือเจ็ดนะครับบวกหลักหน่วยคือสองครับเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเมื่อได้กับเก้าเอาเก้าตั้งตั้งเก้าบวกจะได้เก้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเมื่อครบสี่สูตรคำนวณหลักหน่วยก็ให้นับแต้มจนกันได้สี่สูตรนะครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มจนในครับมีหนึ่ง สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ครับหนึ่ง สี่ หก เจ็ด เก้า ศูนย์ได้หกตัวในหกตัวนี้ครับผลนี้สูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับ ดึงเลขหกดึงเลขเจ็ดดึงเลขเก้าดึงเลขศูนย์ครับหก เจ็ด เก้า ศูนย์ดึงมาสี่ตัวครับจากหกตัวนะครับเป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับหก เจ็ด เก้า ศูนย์ครับ นี่เป็นสูตรคำนวณครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนะครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวล่างและชุดสองตัวบนนะครับดูที่ชุดสองตัวล่างก่อนนะครับ ในชุดชุดสองตัวล่างครับผมจะนำหลักพันสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด ศูนย์จากคู่หลักร้อยสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด เก้าจะได้ชุดสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ สองวันสิบจากคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับเป็นสอง สอง สอง สาม สอง เจ็ด สอง เก้า สามวันสิบจากคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้สาม สอง สาม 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 เจ็ด สาม เก้า เจ็ดวันสิบจากคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับเป็นเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด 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 เก้าครับเก้าวันสิบ ศูนย์วันสิบครับจากคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับไอ้ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้าทั้งหมดชุดสองตัวล่างจับคู่ไว้ สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงตรงตัวล่างครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนต่อครับในชุดสองตัวบนผมก็จะนำ หลักสิบสี่ตัวครับสอง ห้า หก เจ็ดจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับหก เจ็ด เก้า ศูนย์จะได้ชุดสองตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับสองวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับสอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า สอง ศูนย์ ห้าวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับเอห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ หกวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับเอหก หก หก เจ็ด หก เก้า หก ศูนย์ เจ็ดวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวนะครับไอเจ็ด หก เจ็ด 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 เก้า เจ็ด ศูนย์ทั้งหมดในชุดสองตัวบนจับคู่ไว้สิบหกชุดครับนี้เป็นชุดตรงตรงสองตัวหวยลาวพัฒนาและชุดตรงตรงสองร่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับมาดูการสรุปชุดเด่นครับ ดูที่ชุดสองตัวล่างก่อนนะครับในชุดสองตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้สิบหกชุดนะครับ ในสิบหกชุดนี้ผมแนะนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ตัดแล้ว สรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นก็จะมี สอง สาม สอง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า สี่ครับสอง สาม สอง เก้า เจ็ด สามและเจ็ด เก้า สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นสองตัวล่างชุดตรงๆตัดมาจากสิบหกชุดมาลุ้นกันว่า สอง สาม สอง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า จะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดสองตารางนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าท่านมีสูตรคำนวณ ได้เลขเด่นสองตารางหวยลาวพัฒนาก็นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเลขที่ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับมาดูชุดสรุปเด่นสองตัววันต่อครับในชุดสองตัววันตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้สิบหกชุด ในสิบหกชุดนี้ผมแนะนำสูตรเทียบชนตัดเพื่อสรุปชุดเด่นครับชุดเด่นที่ตัดแล้วสรุปได้ดังนี้ครับชุดเด่นจะมีสอง หก สอง เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า สี่ครับสอง หก สอง เก้า เจ็ด หกและเจ็ด เก้า สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นสองตัวบนชุดตรงๆตัดมาจากสิบหกชุด มาลุ้นกันครับว่า สอง หก สอง เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า จะมาหรือไม่หรืออยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนี้ครับ เอฟ ซี ท่านไหนถ้าท่านมีสูตรคำนวณได้เลขเด่นสองตัวบนหวยลาวพัฒนาก็นำมาเทียบมาชนกันนะครับจะได้ตัวเลขที่ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับ มาดูชุดสามตัวครับชุดสามตัวผมจะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรคำนวณสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด เก้าครับในสี่ตัวนี้ดึงสองตัวครับ ดึงเลขสามตัวหนึ่งครับดึงเลขเก้าตัวหนึ่งวางหลักร้อยครับผมจะนำสามเลขเก้าสองตัวมาจับคู่กับชุดเด่นสองสี่ครับสอง หก สอง เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้าจะในชุดสามตัวบน หวยลาวพัฒนาดังนี้นะครับในชุดสามตัวบนครับที่สรุปจับคู่ไว้ครับ สามวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองสี่ชุดเอสาม สอง หก สาม สอง เก้า สาม เจ็ด หก สาม เจ็ด เก้า เก้าวางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่นสองสี่ชุดครับจะได้เก้า สอง หก เก้า สอง เก้า เก้า เจ็ด หก เก้า เจ็ด เก้าทั้งหมดในชุดสามตัวบนจับคู่ไว้แปดชุดนะครับ นี้เป็นชุดตรงตรงสามตัวหวยลาวพัฒนามาลุ้นกันครับแปดชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับ ดูที่ชุดสองตัวล่างก่อนนะครับ ในชุดสองตัวล่างตามสูตรคำนวณนะครับจากผู้ว่าสิบหกชุดสรุปชุดเด่นสี่ครับสี่ชุดเด่นมีสอง สาม สอง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้าครับชุดเน้นนะครับ เน้นไปที่เจ็ด สามครับเน้นไปที่เจ็ด สามส่วนชุดรองรองไปที่เจ็ด เก้าครับเน้นเจ็ด สามรองเจ็ด เก้าครับนี่คือสองตัวล่างครับและในชุดสองตัวบนนะครับตามสูตรคำนวณจากผู้ไว้สิบหกชุดครับสรุปชุดเด่นไว้สี่ชุดสี่ชุดเด่นมีสอง หก สอง เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้าครับ ชุดเน้นนะครับเน้นไปที่เจ็ด เก้าครับเน้นไปที่เจ็ด เก้าครับคือชุดเน้นครับเน้นเจ็ด เก้าครับส่วนชุดรองครับรองที่สอง หกครับ รองสอง หกเน้นเจ็ด เก้า รองสอง หกนะครับนี่เป็นชุดเน้นรองสองตัวจากสี่ชุดเหลือสองชุดครับมาลุ้นกันว่าสอง หกและเจ็ด เก้าจะมาหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดในรองสามตัวบนต่อครับในชุดสามตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้แปดชุดครับ ในแปดชุดนี้ครับชุดเน้นครับเน้นไปที่สาม เจ็ด เก้าครับเน้นไปที่สาม เจ็ด เก้าครับ ส่วนชุดรองรองไปที่ เก้าหกสองหก ครับ รอง เก้าสองหก เน้น สามเจ็ดเก้า รอง เก้าสองหก ครับนี่เป็นชุดเน้นรองสามตัวจากแปดชุดเหลือสองชุดมาลุ้นกันครับว่า เลขท้ายสามตัวบนสองชุดเน้นรองสามเจ็ดเก้าและเก้าสองหกจะมาหรือไม่ครับนี่คือชุดสรุปเน้นรองสามตัวบนครับมาดูชุดสี่ตัวครับ ในชุดสี่ตัวผมจะนำชุดเน้นรองสองตารางสองชุดครับเจ็ดสามและเจ็ดเก้าจับคู่ชุดเน้นรองสองมาสองครับสองหกและเจ็ดเก้าจะได้ชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้นะครับ ชุดสี่ตัวครับที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับมีเจ็ดสามสองหก เจ็ดสามเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสองหกและเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าทั้งหมดสี่ชุดครับนี่เป็นชุดสี่ตัวชุดตรงๆสี่ชุดมาลุ้นกันสี่ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดฟันธงครับผมจะสรุปเลขท้ายสี่ตัวสามตัวสองตัวและสองตารางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบสี่ให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางครับ ในชุดสี่ตัวครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้สี่ชุดครับในสี่ชุดนี้สรุปชุดฟันธงสี่ตัวครับเด่นที่สุด เน้นไปที่ครับเจ็ดสามเจ็ดเก้าครับเจ็ดสามเจ็ดเก้าครับสามตัวบนสรุปฟันธงมาที่สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า สองตัวบนสรุปฟันธงมาที่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า สองตัวล่างสรุปฟันธงที่เจ็ดสาม เจ็ดสามนะครับนี่เป็นชุดสรุปฟันธงสี่ตัวสามตัวสองตัวและสองตัวล่างนะครับมาดูชุดสรุปเด่นสองตัวบนล่างครับซึ่งเป็นชุดที่เดินมีมาตลอดครับในชุดสองตัวมีดังนี้ครับ ในชุดสองตัวมีสอง สาม สอง เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า สอง หก เจ็ด หกทั้งหมด มีหกชุดนะครับในหกชุดนี้ครับเป็นชุดเด่นสองตัว มาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างนะครับนี่คือชุดสรุปเด่นสองตัวบนล่างเป็นชุดที่เดินดีมาตลอดครับที่ผมได้นำลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้การพิจารณญาณในการตัดสินใจครับ ตัวเลขทุกตัวเลขที่ผมได้นำลงคลิปเป็นสูตรคำนวณเท่านั้นครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรที่ผมคำนวณหรือไม่ก็รอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้ในงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี หวยเด็ดเลขเด่นกลางวันทุกท่าน ทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับ เอฟ ซี ท่านไหนครับถ้าท่านโชคดีแล้วครับอยากให้กำลังใจแอดมินสนับสนุนในการทำคลิปลงคลิปก็ช่องทางนี้ได้นะครับ ตรงนี้ครับเป็นช่องทางที่ เอฟ ซี ทุกท่านครับถ้าท่านโชคดีแล้วครับอยากจะสนับสนุนการทำคลิปลงคลิปให้กำลังใจแอดมินก็ช่องทางนี้ได้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้ทำการสนับสนุนตลอดมาครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันตลอดไปและขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาติดตามรับชมขอให้โชคดีกันทุกคนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ